นับว่ายังคงเป็นช่วงเวลาปิดฤดูกาลของฟุตซอลไทยแลนด์ลีกที่เรายังคงได้เห็นผู้เล่นระดับท็อปลงมาแข่งขันในฟุตซอลและฟุตบอลเดินสายมาสร้างสีสันสร้างแชมป์ยิ่งถ้ารวมตัวกันความมันยิ่งบังเกิดวันนี้เล่นเป็นทีมเลยคัด10แข่งดังที่ระฆังก็ยังดังสู้ไม่ได้เอามาฝากกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับคนแรกช้างกฤษดาวงแก้วจากสโมสรชลบุรีบลูเวฟกัปตันช้างที่หลายๆคนรู้จักพอพักจากลีกก็กลับมาร่วมงานภายใต้ต้นสังกัดอย่างจินภัทร FC ที่เจ้าตัวเคยพาสโมสรคว้าแชมป์เงินล้านสมัยแรกไปครองแม้ในต้นซีซั่นนี้ผลงานของจินภัทรอาจจะยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรแต่นี่ก็คือคนที่พาทีมยกระดับสร้างมาตรฐานให้กับทีมอยู่สม่ำเสมอและไม่เคยพาน้องๆนอกลู่นอกทางหรือสร่างเมาเลยคนที่2อามสุภวุฒิเถื่อนกลางจากสโมสรชลบุรีบลูเวฟเช่นเดียวกันมีช้างก็ต้องมีอามอย่างที่เขาว่ากันนะครับบิ๊กอาร์มที่เราจะเห็นเดินสายฟุตซอลกับหญ้าเทียมบ่อยๆแต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดาเปิดตัวกับสโมสรไทยถาวรในรายการหญ้าจริงแถมยังโดนติงว่าระดับเทพอาร์มเจอพื้นหญ้าจริงไม่เรียบจะยิงได้เหรอเอาเถอะชื่อก็บอกว่าเทพอาร์มก็ประทานฟรีคิกซิกเลตให้ชมแบบเหนือๆไปเลยและในซีซั่นนี้ยังเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวที่มาแข่งขันให้กับฝูงหมาป่า Bangkrirk ตามคำเรียกร้องของแฟนบอลหลายๆคนหลายๆคนอาจจะชอบเทพอาร์มแต่สุพจน์น่าจะยังเอียนๆอยู่นะครับคนที่3โอพีรพลสัตย์ซื่อจากสโมสรแบงคอก BTS ชายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไอสัตว์ไม่ใช่พระไอเวทหลังจากยอมแพ้ต่อความหวังในการติดธงแต่ก็ยังคงทำตามในสิ่งที่รักยิงไม่พักทั้งฟุตซอลและฟุตบอลเล่นทุกทีมที่เห็นค่าแล้วก็คุ้มค่าเหลือเกินเพราะพี่แกเล่นจบที่แชมเปี้ยนตลอดพาบิ๊กทีมคว้าแชมป์ฟุตซอลเป็นว่าเล่นณเวลานี้คว้าไปแล้ว9แชมป์ติดต่อกันและยังคงเหลือระยะเวลาก่อนที่จะไปแข่งขันในลีกบอกเลยว่าฟอร์มแบบนี้80แชมป์มีแน่ๆอยากเก่งอยากยิงบ่อยๆเช่าไว้สักองค์ไหมล่ะหลวงหน้าอก99 บาทคนที่ 4 แมนจูณชนนท์แสงทองจากสโมสรชลบุรีบลูเวฟอดีตเด็กปั้นบ้านปู่เด็กมหัศจรรย์ที่การันตีโดยนายกหนุ่มว่าดังแน่ๆแล้วก็ดังจริงๆเป็นอีกคนที่เล่นเดินสายมาโดยตลอดก่อนที่จะไปลีกอาชีพและเมื่อถึงเวลาปิดลีกเด็กคนนี้กลับมาฉีกทุกความมันล่าสุดพาทีมคว้าแชมป์พร้อมฟาดรางวัล MVP ในตั๋ว2ใบบินไกลไปถึงญี่ปุ่นและยังคว้าแชมป์ฟุตซอลให้กับทีมปั๊มเติมสุขแม่งอย่างเอาเลยเก่งขนาดนี้กลับมาปลุกชีพบ้านปู่ได้ปะเนี่ยเจ้าของทีมเขาจะเอาแล้วคนที่ 5 บอลธีรนัยยาเขียวจากสโมสรแบงคอก BTS ตัวเล็กแต่ไม่ใช่สเปคเกมรับแน่นอนไม่รู้พี่แกจะเร็วไปไหนฟุตซอลฟุตบอลไม่เคยมีคำว่าเล่นไม่ดีร่างกายดีครอบครัวอบอุ่นเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไม่กินตั้งแต่ปิดลีกมาก็ถูกจองคิวงานแน่นไปว่าเล่นเกมรุกที่หลายๆทีมต้องการตัวและยิ่งได้เล่นกับแก๊งของเขายิ่งหาตัวจับยากแม้จะคว้าแชมป์มากมายแค่ไหนก็ยังคงเป็นรองโอพีรพลสงสัยจะต้องเช่ามาบูชาละวะราคาเดิม99 บาทคนที่ 6 ยาปัญญาอลันภูวนาถจากสโมสรแบงคอก BTS อีกราย เห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้พี่แกอายุปาเข้าไปแล้ว 34 ปี ประกันหลังยาวเก่งกลางตัดได้ทั้งล่างและบนเขาเดินสายกับต้นสังกัดหลักอย่างสโมสรน้องนาวินอามิตี้ไลท์ที่ผลงานในลีกยอดเยี่ยมผลงานนอกลีกก็ใช้ไหลทำไงได้ก็หน้าเด็กคนจ้างก็คิดว่าไอ้หนูนี่ทำไมเก่งจังมารู้ทีหลังว่าอายุเท่ากันทีนี้แก้ไม่ทันก็ต้องเรียกน้องยาต่อไปสนใจสะเดาะเคราะห์ไหมล่ะองค์ละ99 บาท คนที่ 7 อธิพงษ์มุ่นพลายจากสโมสรห้องเย็นท่าข้ามอีกหนึ่งรายที่เคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ใหญ่กับสโมสรน้องนาวินมาแล้วเมื่อท้ายปี 2023 ปิดฤดูกาลนี้ปังปุริเย่เฮดังๆกับฝูงหมาป่า Bangkrirk ตั้งแต่แชมป์ RTB ที่เจ้าตัวเป็นส่วนสำคัญในการพังประตูและคว้าแชมป์ปรีซีซั่นที่ประเทศมาเลเซียแม้จะไม่ค่อยรับงานในฟุตบอลเดินสายมากนักแต่ถ้าย้อนไปในสมัยที่รับงานบ่อยๆชื่อนี้การันตีได้ถึงความสุดยอดของเจ้ากล้องคนที่ 8 เต้ยเทิดศักดิ์เจริญพงษ์จากสโมสรห้องเย็นท่าข้ามอีกรายหลายคนสงสัยว่าเดี๋ยวนี้ไม่ขายหมูแผ่นแล้วเหรอไอ้บ้านั่นคนละเต้ยนั่นมันโกเต้ยบุญยฤทธิ์เว้ยเหมือนเดิมถ้ามีกล้องก็ต้องมีเต้ยสองคู่หูพังประตูตั้งแต่ในลีกลามมาถึงนอกลีกเห็นบ่อยในสีเสื้อของน้องนาวินนี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จในชุดของ Bangkrirk ที่ผ่านมาเดินจ๋าๆก็น่าจะฟุตซอลมากกว่าบอล7คนหนึ่งในความสำเร็จที่ช่วยให้ซุปเปอร์จีคว้าแชมป์มาเลเซียไก่ครั้งที่ 7 เลยนะครับรุ่นนี้ไม่ต้องเช่าพระโอเพราะสรรพคุณในตัวล้ำเลิศอยู่แล้วคนที่ 9 อามชวลาศรีอาวุธจากสโมสรแบงคอก BTS ขอยกให้เป็นโคพาเมอร์เดินสายเลยนะครับตัวนี้ในลีกก็ดีเดินสายไม่ต้องพูดถึงเล่นอย่างตึงคลึงอย่างเทพเท้าซ้ายที่เคยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แฟนบอลรายการครึ่งแสนที่สายไหมที่ผ่านมาก็พากันไปคว้าแชมป์รุ่นนี้เห็นบ่อยในสีเสื้อของน้องนาวินอีกแล้วนี่บิ๊กน้องกับบิ๊กโจ๊กจะเก็บโนหนึ่งฟุตซอลไว้ในทีมกี่คนล่ะเนี่ยคนนี้มีไว้ในทีมก็อุ่นใจเพราะมีคนจ่ายให้ยิงและคนสุดท้ายก๊อตสุพจน์มากรักจากสโมสรห้องเย็นท่าข้ามปิดลีกกลับสู่สโมสรน้องนาวินอยู่จนจะเป็นกัปตันทีมแซงเจ้ากอไปแล้วฟุตซอลก็เก่งบอล7คนย่าเถียมย่าจริงเล่นเข้าชิงชิบหายไหวบอดนักเตะที่ไปกับบอลได้ดีแต่ไปกับเพื่อนไม่ค่อยได้เผลอเป็นหลับขยับเป็นยิงช่วงนี้อย่างดีอย่างเอาฟาดแชมป์ไม่ยั้งตัวกระเปียกแต่เล่นอย่างแจ่มเปิดลีกมาก็ไม่รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ทีมไหนแต่ไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนเชื่อเถอะว่าจะมีแต่คนคอยติดตามสำหรับก๊อตสุพจน์มากรักและนี่ก็คือ10ผู้เล่นตัวเล็กฟอร์มแจ่มที่ออกมาเดินสายในช่วงลีกอาชีพปิดฤดูกาลลงอีกไม่นานสโมสรก็ต้องเริ่มเรียกตัวพวกเขากลับไปเพื่อฝึกซ้อมและแข่งขันและคงได้พบกับพวกเขาอีกครั้งหลังจบฤดูกาลและวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับจบ